นี่ พาบีมมาตัดชุดนักเรียนบีมย้ายที่เรียนใหม่ <laughs> นี่ชุดอะไรแม่
ชุดพละ
นี่ เอฟ ซี ช่วยดูหน่อยว่ามันใหญ่ไปหรือเล็กไป <laughs> บีมหันหน้ามาดิ
ไม่ใหญ่ไปหรอก
เออเดี๋ยวต้องให้คนต้องให้ให้เจ้าของร้านมาดูคนขายมาดูว่า
ต้องต้องรู้ว่าใส่กี่ปีนะ
ใช่ใช่เพราะถ้าซื้อเล็กเกินไปอ่ะใส่ได้แป๊บเดียวซื้อมาอีกแล้ว นี่ชุดพละเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กลงกว่าเดิม <laughs> เมื่อกี้มันใหญ่ไป อืม
อยากเห็นเสื้อแล้ว
อะไรนะ
อยากเห็นเสื้อ
ชุดพละจริงๆไม่ใช่สีนี้ อันนี้คือให้เขาให้ลองแต่ไซส์อะเท่ากัน
ให้ลอง สีจริงเป็นสีน้ำเงิน
เดี๋ยวเรามา
จริงคือ
สี
ดูครับ
อันนี้
กรม
ขึ้นมสองชุดเขาจะฟิตกว่าเดิมไหม
แม้ว่าไม่น่าจะปิดหรอก
อืม
น่าจะแค่สูงขึ้น
อ่า สูงขึ้นไง ขาลอยไม่เป็นไรหรอกพละ เดี๋ยวไปต่อขาให้
นี่อ่ะ แล้วเขาไม่แข่งขันไหมอะ
ชุดนักเรียน มี ต้องมีดิ
มีเปล่าไม่มีมั้ง
ไหนไปยืนตรงนู้นยืนตรงนู้น เออ เหมือนกางเกงเล็กไปไหม
ก็พอดีหัวเข่านะ
เนาะ
เออ
ชุดลูกเสือ ชุดลูกเสือ เออติด อ่า ไหนไหนทอดเทียบไปนู้นป้าดูฮะ ดึงขึ้นมาอีกกางเกงดึงขึ้นมาอีก เดี๋ยวใส่เข็มขัดได้ นี่ไซส์เดียวกับชุดนักเรียนใช่ปะ
ใช่ แต่มันจะใหญ่กว่าชุดนักเรียนหน่อยเพราะว่าผ้าหนา
พามาตรวจสุขภาพฟัน ดู โตแล้วยังเข้าไปเล่นบ้านบอลอีก แต่บ้านบอลเขาใหญ่มากเลยอะดูดิ โอ้ คุณจะขึ้นมหนึ่งแล้วนะ มีอุโมงค์ด้วยเขาทำอะไร
ทำให้มันแน่นที่สุดทำให้บอลอยู่ข้างในย่อย่าดันดิ
อื้อหือมันไม่เต็มหรอก นานกว่าจะเต็มอ่ะ
เดี๋ยวไปเอา
สนุกสนุกสนานกันใหญ่ เอ้า <laughs> ขึ้นไปทำไม ยังจะเล่นอีกเหรอ
เอาบอลเข้าไปในอุโมงค์ เอาดิ
อืมสนุกสนานกันใหญ่ ทำของเขาพังเขาปรับคุณนะ ลงได้เหรอ
ทำภารกิจต่อ ตรงคุณอะอยากให้มันแน่นตรงผมอย่างเดียว
ไม่ทันได้เต็มหรอกเดี๋ยวหมอเรียกเขาไปไปตรวจฟันก่อน อ่าคนนั้นคนนั้นไปถมอันนี้มาโยนบอล เล่นสไลเดอร์อืม สูงแล้ววะ
เดี๋ยว
ไง ไปโผล่รูนู้น อืมนอนรอไปเลย
เอาบอลมากบตัวได้ไหม พี่วากบตัวผมหน่อย ฮะ กบตัวผมหน่อย ได้เลย มันฝั่งเดียว ฝั่งเลย
อุ้ย
ตรงตรง ตรงตรงตัวด้วยตรงขาด้วย
บีก็หาวิธีสมัครเน็ตรอเลย
หายไปแล้ว หายไปแล้ว
เดี๋ยวเติมเงินเดี๋ยวเติมเงินเดี๋ยวสมัครให้เขาเลย
นี่ครับ ตอนนี้
นี่ เออ
เดี๋ยวคลายผ้าก๊อตที่กัด
ต้องบอกก่อนว่า เขาไปทำอะไรมาบ้าง
อ๋อ วันนี้บีมไปตรวจสุขภาพฟันมาครับ แล้วก็หมอถอนฟันน้ำนมออกไปหนึ่งซี่ เพราะว่าฟันแท้เนี่ยเขาไม่ดันออก
อืมฟันฟันน้ำนมก็เลยไม่รูด
แล้วก็ ใช่ แล้วก็เคลือบ
แล้วก็ขูดหินปูนเคลือบฟลูออไรด์
อ่า
นี่เป็นครั้งแรกของบีมเลยนะที่หาหมอฟัน
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะพูดได้แล้วพูดได้แล้ว
เอาเอา
ปากแห้งอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปเอาลิปทา เอาทิชชู่มา
ขายได้แล้วเพราะว่า
ไม่มีเศษอาหาร
อุดผ้าก๊อซไว้หมอให้ให้กัดไว้
อ่า นี่ดู
อย่างตอนนี้ความรู้สึกเป็นไงชาปากไหม
ชาคือยังไง
แบบมันเหมือนแบบชาชาป่ะเหมือนไม่ค่อยรู้สึกอะ
เจ็บไหม ไม่เจ็บ
ตอนนี้มีความรู้สึกอะไรบ้าง
ไม่เจ็บ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่แต่
อ่า
บีมบอก
รสชาติ
ปกติ
รสชาติอร่อย
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เนี่ยอ้าปากดูเลย
การ การหาหมอฟันครั้งแรก
ฟันบนเหรอที่ถอนอ่ะ
บนบน
อ๋อ
เจ็บไหมตอนหมอฉีดยาชา ความเจ็บ
ฉีดด้วยเหรอ
ฉีด
ไม่เห็นรู้สึกเลย
เขาไม่รู้เรื่อง
เอ้า ไม่เจ็บเลยเหรอไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แล้ว
แห้งหมอมือมือนิ่ม
หมอมือนิ่มแล้วขูดหินปูนเป็นไงเจ็บไหม
ไอ้ที่ฉีดน้ำพ่นเหรอ
อ่า
ไม่ไม่รู้สึกเลยเลย
เสียวๆปะ
ทำไมนะ
คุณไม่เจ็บอะไรเลยเหรอ นี่ตอนนี้อยู่บนรถเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูซี่ที่ถอนออกไป
ไม่ใช่ว่าถอนสองอันเนาะ
ถอนซี่เดียวเดี๋ยวอีกซี่หนึ่งที่เป็นฟันน้ำนม
ที่เดียว อยู่ข้างล่างยังไม่ได้ถอน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยโยกให้บีมค่อยค่อยโยกเอา
อืม
นี่ถึงบ้านแล้วสว่างสว่างนะมาเดี๋ยวเรามาดู ซี่ที่ถอนไปเงยหน้า อ้าปาก เดี๋ยวนะปากต้องเปิดแฟลช นี่ทุกคนเห็นไหม ซี่นี้
อ๋อ นั่นไงไฟอยู่ใกล้ๆฟันแท้น่ะ
อ่าหมอบอกว่า มันไม่หลุดหมอเลยต้องถอนออกเพราะว่าถ้าไม่ถอนออกเนี่ย
เบียดกับฟันแท้
อ่ามันก็จะเบียดกับฟันแท้ อืม ไหนแม่บีชี้ฟันไหนที่เป็นฟันน้ำนมขาวๆอันนั้นใช่ป่ะ
ฟันน้ำนมใช่ป่ะหรือซีกหนึ่งใช่เนี่ยเนี่ยนี่ซีกนี้
โยกไหมบีบีโยกเขา
บีมเขาก็เมื่อกี้เขาลองยกอยู่
อ่ะบีมชี้นี้นะ
เขารู้
คุณว่างๆคุณก็โยกเล่นไปมันจะได้รุดได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ถอนเพราะถอนฟันก็
ซีกสีขาว
อ่าถอนฟันหกร้อยค่าถอนฟัน
ไหนดูซี่อื่นดิไหนขาววะซี่อื่นอ่า เห็นป่ะซี่อื่นจะไม่ขาวฟันแท้
อืมนี่ฟันบีมซ้อนเยอะด้วยหมอแนะนำให้จัดฟัน แล้วก็ เอ่อ มีผุซี่หนึ่งแต่น้อยผุน้อย
ที่ซ้อนเนี่ยฟันล่างเยอะ
อืมใช่
ฟันบนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่อาจจะอาจจะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เคสบีมเนี่ย
ใช่ อ่ะไม่ไม่ไม่น่าจะใช้เวลานานเพราะว่าเด็กจับแป๊บเดียวแหละ
อืม นี่ป๋าบอกเลยเด็กที่ฟันแท้ขึ้นแล้วอะรักษาฟันให้ดีๆนะเพราะถ้าผุแล้วเนี่ยถึงขั้นถอนฟันเนี่ยฟันแท้จะไม่ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยช่วงเนี้ยต้องดูแลฟันดีๆอย่างบีมเนี่ยแม่เนี่ยจะคอยจี้ตลอดให้แปรงฟันให้สะอาด
ขึ้นแล้วนะ
อืม อ่ะนี่ อาการไม่มีอะไรเลยบีมบอกเริ่ม
ไม่เจ็บเขาบอก
เริ่มหิวแล้วอยากเคี้ยวข้างที่ถอนแล้วกันอ่ะไปกินได้เอาอ่ะกินป่ะกินได้โดนัทเอาไปกินอืม
ผมขอสวบเลยกัน
เอาไปทั้งกล้องเลย